ผมมาเจอ ความมหัศจรรย์ที่ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคน
นี่ครับ
เขียนนะ
ครับเป็นแท่งถ่านนะ
นี่นะเป็นแท่งถ่านอย่างนี้
ครับผม
ถ่านนี้ถ้าเราไปบอกร้านที่เขาขายบอกว่า
ทางเรียกว่าเกรยองครับเนี่ยเกรยอง
อ๋อเขาขายเป็นกล่องอย่างนี้เหรอฮะ
นะฮะ เป็นกล่องนี้ครับนะฮะ
อ๋อเนี่ยเขาใส่อย่างนี้นะ
มันจะมีที่หาซื้อได้ง่ายอันนี้ยี่ห้อคอนเต้ของฝรั่งเศสครับจะนำเข้าบางทีก็ไม่ค่อยมีแต่อีกยี่ห้อหนึ่งแบนๆจะมี
เหรอฮะ
อันนั้นจะแท่งใหญ่หน่อยอันนี้ผม
อันนี้เราไปวาดรูปได้ด้วยไหมอาจารย์
เอามาใช้ วาดรูปครับวาดรูปได้ จะดูวาดรูปก่อนไหมครับ <laughs> เอานะฮะวาดรูป
ได้อาจารย์จัดมาเลย อ๋อ คุณผู้ชม
เราก็ปาดอย่างนี้ครับหักแล้วก็ปาด
อ๋อ
เนี่ยฮะ
โห
นะ เอาวาดรูปด้วยครับ
อาจารย์
นะฮะ
ง่ายมากเลย
นะฮะ
มองออกเลยนะฮะว่าเป็นต้นอ้อย <laughs> เราสามารถ ทำเหมือนพู่กันจีนเลยนะอาจารย์นะ
ครับ
แบบ นั่นเห็นไหมเห็นเป็นข้อแล้วครับ
เราก็ต่อไป
ใบมาแล้วครับ เดี๋ยวสักพักก็จะเป็นข้าวหลามแล้ว โอ้โห
นี่ครับ
คืออยู่ที่อาจารย์จะเอียงมุมนะเอียงมุม
เอียงมือครับน้ำหนักมันจะมาข้างหนึ่งก็เป็นแสงเงาในตัวมันเองเลยนะครับเนี่ยนะเนี่ยเราก็จะได้เป็นข้อเป็นอะไรต่าง
ตรงนี้แสงมาสว่างหน่อย
ครับครับครับเนี่ย
อาจารย์ก็ยกเอียงเอียงนิดนึงอ๋อ
เอียงหาสันเหลี่ยมมันหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยฮะ
โอ้อย่างรวดเร็วครับคุณผู้ชม
ครับ ครับ
ใบไผ่มาแล้วฮะ
ใบไผ่มาแล้วดู เอาคร่าวๆนะครับ เราก็อยาก ให้เด็กก็เห็นแบบ
โอ้โห
มันสามารถสร้างงานต่างๆได้
ตรงนี้สวยสวยสวย
<laughs> อย่างเงี้ยครับ แล้วก็วืบเข้าไป เนี่ยฮะ
อันนี้อยู่ในวิชาเรียนด้วยไหมอาจารย์นะที่เรียนถ้าเรียนที่นี่เนี่ย
ผม ถ้าเรียนที่มีครับผมต้องคือถ้าใครผ่านผมต้องสอนให้หมดนะครับเพราะว่าเขาจะได้มีวิชาติดไปแล้วได้ผ่านตรงนี้ครับนะฮะ
โอ้โห โอ้โหอันนี้ ตื่นตาตื่นใจโอ้โหอาจารย์ปัดนี่ดู
เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ อันนี้เราก็ตกแต่งเข้าไป
เล่นแสงเงาอย่างเดียวเลยนะอันนี้คุณผู้ชม
ครับ
มีน้ำหนักเบา หนัก โอ้โห
สามารถเล่นได้
โอ้โหอาจารย์อันนี้คืออย่าพลาดเลยนะทีเดียวต้องได้เลยนะ
ครับ
<laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้วอาจารย์เสร็จแล้วจบ โอ้โหไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชม
ดังนั้นไอ้วัสดุอะไรที่วาดภาพได้ก็เขียนตัวอักษรได้ผมก็เลยจับอันนี้มาครับไม่มีใครจับมาเขียนตัวอักษร
ครับ
ผมก็เลยว่าเอ๊ะมันเป็นสื่ออันนึงว่าอะไรที่เขียนตัวอักษรได้กิ่งมงกิ่งไม้เขียนตัวอักษรเอามาทุบทำต้นไม้อันนี้ก็เอามาเขียนตัวอักษรได้ นะฮะ เดี๋ยวเขียนคุณมอร์แกนนะกันนะมอร์แกน
ครับครับ อ๋อผมเข้าใจแล้วเพราะว่า มัน
มันยาวมันใหญ่ฮะห
อ่าเข้าใจแล้วผมเข้าใจอาจารย์แล้วอ่า
น้ามันกว้างมันก็เลยนี่ครับฮะ ก็เลย เนี่ยครับ
อืม
แล้วก็เหมือนมีภาพตัวอักษรอยู่ในใจก่อนเนี่ยครับแล้วเราก็
อ๋อเอ้ยผมก็ว่าดิอื
ปาดมันเข้าไป เนี่ยปาดขอบ เห็นไหมครับเนี่ยฮะ
ม
เราก็ปาดมันขอบนอกไปก่อน
อ๋อ
เนี่ยฮะจับขอบนอกฟึบนะฉะนั้นถ้ามือใหม่เราก็ล่างก่อนล่างขอบแล้วมาปาดแต่อันนี้เราปาดไปเลยเพราะว่าเรามันเป็นฟอนต์ที่
โอ้โหผมชอบตรงนั้น
มันจำได้อยู่แล้วไงฮะเนี่ย
มันเหมือนมีเงาอยู่ข้างหลังเลยนะอาจารย์
ครับครับเนี่ยถ้าอย่างนี้เราก็ต้องมาไอ้นี่ก่อนใช่ไหมฮะทีนี้พอปุ๊บเราก็เฮ้ยจัดการไปเลยเพราะว่าเราจำฟอนต์ได้อยู่แล้ว
อ่า คืออาจารย์มือนิ่งแล้วปาดไปตรงไหนก็ได้หมดแต่ถ้ามือใหม่เนี่ย
เนี่ยฮะ ครับครับครับเมื่อ
อาจจะต้องล่างนิดนึง
ใช่ ใช่เหมือนมันมีภาพจำอยู่แล้วครับเนี่ย
โอ
นะฮะ
้
ฟึบฟึบ
อืม
ฟึบนะฮะ ฟึบฟึบ
นานผมชอบนานอาจารย์เอียงไปเอียงมานะฮะ
ครับครับเอียงองศาไปไปมาครับเนี่ยหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมของมัน
อืม
นะแล้วก็ปาดไปใช้สันมันก็กดครับเป็นมิติ เนี่ยฮะ
โอ้โห
เนี่ยมันก็จะได้แบบนี้นะ พอได้อย่างนี้ไม่พอให้เป็นเงาขึ้นมาอีกสมมติครึ่งหนึ่ง
ฮะ
เนี่ย นี่ดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์เลยเหมือนเงาเป็นสันนะครับเหมือนทอง
อ๋อ อาจารย์ก็ไปเล่นแสงเข้าไป
ครับเหมือนทองคำแท่งอ่ะเป็นเหลี่ยมๆอ่ะ เนี่ยครับ
<laughs>
ฟืบครึ่งหนึ่งมาตรงนี้ก็
อ่า อ๋อ
ครึ่งหนึ่ง มันก็จะเป็นเหลี่ยมใช่ไหมเนี่ย
มันเยอะ
สันเหลี่ยมของมันเนี่ย เงาด้านหนึ่ง
อืม
ปึ๊บปึ๊บเข้าไปเนี่ยฮะ
โอ้มีน้ำหนักมีหลาย layer เลยครับ
หลาย layer ครับเป็นมิติขึ้นไปเป็นหลาย layer
อืมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เนี่ย ฮะ เนี่ยมันก็สามารถเล่น
เออมันดูมีอะไรมากขึ้นจากดูโล่งๆนะ
ใช่ครับใช่ใช่แค่แบนๆแต่เราทำให้มันมีมิติขึ้นมาเนี่ยครับ
อ่า โอ้โห
เนี่ยฮะนี่ชั้นหนึ่ง
โอ้โห
นะฮะจากนั้น
คุณผู้ชม
มันเหมือนตัวนี้นูนขึ้นมาแล้ว
ใช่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 
นี้เราจะทำเงาให้ตัวนี้ลอยขึ้นมาอีกดูนะครับ
มีอีกเหรอฮะ
มีครับ
อ๋ออาจารย์เติมน้ำหนักลงไป
<laughs> นี่ เติมน้ำหนักเหมือนตัว M 2ตัวครับ
อ๋อ
นี่ฮะเงาเขาเรียกเงาซ้อนครับเนี่ย
แต่ตัวนี้คือน้ำหนักมันเข้มขึ้น
ฮะเนี่ยมันไปขับ
อ๋อ
ดันตัวนี้ขึ้นมาครับเนี่ย เอาให้มันดันขึ้นมาให้เป็นมิติขึ้นอีกครับเราเล่นลูกเล่นเข้าไปอีก
ครับ
นะฮะ
อื
เนี่ยมันสามารถต่อยอดได้เยอะฮะ
ม
เนี่ย
เออสุดยอด
เนี่ยฮะ
นี่
เนี่ยฮะ
นี่ อืม
เนี่ยครับ
อืม มันเป็นเหมือนกับการวาดภาพอยู่ในการเขียนตัวอักษร
ใช่ครับ มันเหมือนเป็นภาพจำเราอยู่แล้วแล้วเราก็เอามาใส่ ฟอนต์แล้วก็มาจัดวางนะพวกนี้มันสามารถวางได้นะครับว่าเราจะดีไซน์ไปแบบไหนยังไงอะไรเงี้ย
อาจารย์ไอ้เนี่ยมันใช้ได้นานไหมอาจารย์
ก็จนหมดนะครับครับแต่เหลี่ยมมันจะเหลี่ยมมันจะลบไปเรื่อยๆลบก็เราก็ไว้วาดรูปอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อไอ้กล่องเนี้ย
ครับ
มันราคาเท่าไหร่นะครับ
ราคาอันนี้ประมาณน่าจะ200กว่าบาทมั้งครับ
โอ้ไม่แพง
ครับ200-300 บาท
แต่ว่าอาจารย์ครับถ้าเป็นของเมืองไทยเรามีไหมที่ไม่ได้นำเข้าเนี่ยราคามันถูกกว่านี้ไหมหรือมีไหมฮะ
มีครับกล่อง120กว่าบาทกล่องสีดำเดี๋ยวผมหาให้ดู
แต่ คุณภาพมันต่างกันไหมฮะ
ต่างครับมันจะดำกว่านี้อันนี้มันแค่ 2B 2B ก็คือดำแต่อันนั้น 6B ครับมันจะดำ
อ๋อมันมีน้ำหนัก มันมีน้ำหนักของมันอยู่
ใช่ครับ
นี่คุณผู้ชมครับ
มอบให้ท่าน
โอ้ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
คุณมอร์แกนครับท่านมอร์แกน
โอ้
ยินดีครับ
นี่เลยฮะคุณผู้ชมครับ นี่คือ
นี่
มีผลงานมากมาย นี่คือเรื่องราวของคนเขียน ตัวหนังสือ
ครับ
อาจารย์ครับแล้วถ้าเกิดใครสนใจ อยากจะไปศึกษาไปติดตามอาจารย์ไปติดตามได้ที่ไหนครับ
ก็เพจอักษรตัวเขียนครับนะแล้วใน TikTok ก็จะมีลงไว้น้องๆเขาก็ลงไว้ครับนะ JD จินดาครับนะ
อักษรตัวเขียนเลย
JD ครับเพจอักษรตัวเขียนครับ
ภาษาไทยเลยนะ
ภาษาไทยเลยครับนะฮะ
เข้าไปในนั้นจะเป็น Facebook ของอาจารย์ที่
ครับ ครับครับที่ลงรวมครับรวมตัวอักษรต่างๆไว้ที่นั่นด้วยวัสดุต่างๆใครสนใจหรือจะมาที่หอศิลป์
นำเสนอเรื่องราว
RU หรือที่ราชภัฏราชนครินทร์ก็ได้ครับพบอาจารย์จินดาก็เจอกันจะได้เขียนหรือจะไปเวิร์กช็อปด้วยกัน
ครับ ใครอยาก จะจ้างอาจารย์ไปเขียนก็ได้นะ <laughs> เพราะ
<laughs> ถ้าว่างนะครับ <laughs> ได้ครับก็ไปเป็นวิทยากรให้กับหน่วยงานต่างๆครับทั้งภาครัฐภาคเอกชน
<laughs> อ๋ออาจารย์เป็นวิทยากรให้ด้วย
ครับ ก็ไปสอน ให้น้องๆที่จุฬาก็เทอม ในคอร์สภาษาไทยด้วย ครับที่ลง
ครับอาจารย์ครับผมถามต่อนิดนึงว่าในประเทศไทย
<laughs>
มีการ คนที่เขียนหรือทำอะไรอย่างนี้เยอะไหมครับหรือว่าเป็นยังไงครับ
ก็จำกัดครับก็น้อยครับเฉพาะอาจจะบางคนอาจจะเก่งเฉพาะเรื่องของคอแรงเรื่องของ
อ๋ออืม
ศึกษาเฉพาะด้านที่ลงไปครับนะแต่ผมสนใจคือเราเห็นว่าเอ้ยงานชุมชนงานป้ายโฆษณางานอะไรที่จะสอนให้เด็กเขามีฝีมือติดในตัวเนี่ย
อืม
อยากให้เขาคงไว้เราก็เลยต้องอยากถ่ายทอดแล้วก็เลยเผื่อแผ่กับคนอื่นที่เขาสนใจถามมาว่าก็เลยเปิดเพจอักษรขึ้นมาดังนั้นคนทั่วไปก็เริ่ม รุ่นใหม่ก็เริ่มสนใจเยอะนะครับแต่เขาอาจจะได้บางเรื่องบางฟอนต์หรือบางวัสดุครับนะ
อืม ครับ
ก็มีถามเข้ามาเยอะครับนะแล้วก็ขอมาเรียนรู้เราก็เลยทำเป็นองค์ความรู้เรื่องไว้
ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับมันสามารถนำมาเป็นอาชีพท่านได้นะครับไม่ใช่ล้อเล่นนะเพราะผมเห็นมีหลายๆท่านเนี่ยเขาไปเขียนกันระดับประเทศระดับโลกกันเลยทีเดียวแม้กระทั่งสตีฟ
นะครับ
จ็อบส์เนี่ยนะเขาก็ยังเรียนเรื่องการออกแบบฟอนต์ตั้งแต่ยุคสมัยเขาเพิ่งสร้างคอมพิวเตอร์
ใช่
Apple นะเพราะมันเริ่มต้นมาจากการเขียนฟอนต์ก่อนนะฮะนี่ ขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับที่วันนี้ให้ผมมาเปิดโลกของตัวอักษรไม่อยากจะเชื่อเลยมาด้วยความบังเอิญจริงๆแล้วมาเจออาจารย์ดีใจมากเลยขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ยินดีครับ ยินดีครับ ยินดีครับยินดีครับ